โอ้ยโดนหมาทำรุณกรรม โอ้ อ้าว โอ้ มากิน โอ้พี่ขาม พี่ขามจะทำร้ายแม่สิ แม่ไปไหนมาแม่ไปไหนมา จุมพี่ไปกับจุมได้ยังไง กินกล้วยไหมว้า อะไรเนี่ยกินกล้วยไหม ไหนกล้วยโอ้ไม่ต้องเดี๋ยวแก กล้วยอยู่ไหน ไหน กินกล้วยไหม กล้วยเปล่า กล้วยเปล่า
มาถึงก็จะกินเลยเหรอพี่ขาม แม่มาถึงก็จะกินกินกินเลยใช่ไหม จะบอกว่าเบื่อมากเลยอยู่กับพี่เมฆพี่มาร์กกันนะ
นี่นี่ดูค่อยๆเล็มนี่เป็นคน มีมารยาทนะ
เปล่าเบือนออก <laughs> ไม่แซ่บเลยอ่ะ
ค่อยๆเล็มนะ
ตุ่มชอบของขาว
นั่น
ตุ่มไม่ชอบของหวานเหมือนพี่ขาม
เอาพี่ขาวไปทิ้งไหนแล้วเอาคืนมาเร็ว
เอาไปฝัง
ทิ้งไหนเอาคืนมา
เอาไปคืนแม่ก่อน
นะอย่าบอกแม่นะว่าพี่เบื่อแล้วนะอย่าบอกแม่นะ
จบกัน ตูม ตูมเข้าบ้านแล้วนะ ตูมพอแล้วนะ ตูมขอเข้าบ้านแล้วนะ
เหรอ
วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
ทุกคนทุกคนรักมากเลยรักแม่มาก
ไม่มีใครสนใจแม่ละอะ ถามก็เบื่อ ไปกันหมด
ไหน
ว่าของน้องตูมก็ไม่อร่อย
จุงก็ไม่อร่อย นั่นไอ้ที่ร้อนอ่ะโผล่ออกมาน่ะ
แอบดูกัน เข้าบ้านอยู่ตัวเดียวอีกแล้ว
กินกล้วย
โอ้ยปวดเข่า โอ้ตาย
บ๊ายบาย ไหนกินเหรอ
น่า
กินหมดเหรอ
ทิ้งหมดแล้วแม่ <laughs> เบียจัง
ไปเนี่ย มันก็จะกิน
ไม่
อยากกินสดๆเลย เห็นไหม ไปชอบของเก่าไม่ชอบของสดใหม่ แล้วก็ อ๋อ ต้องกินจากปากแม่ ถึงจะอร่อย
รสชาติจะสักหน่อยแง่ให้ตรงมั่ง
อ๋อไม่ชอบเป็นลูก
เอาของมาจ้องทำไมวะ
อ๋อ ชอบเป็นชิ้นๆแบบพี่มาร์คหั่นให้ไง ตูมมันไม่กิน ตูมอย่ามาโกหกเรา
<laughs> หลุดปากอ่ะ
<laughs> บวช เออ
เห็น
หลุด
บวช
ไหม
ปากทิ้งเลยดีกว่า พี่ขามจัดการให้
เห็นไหม เดินแล้วปัดตูดทิ้งเลย หนีเลย
เบียร์ละไปดีกว่า
ตูม
ตูไปดีกว่า
อาวุธป้องกันตัว
ไปเอาอะไรมาตูม
คุยขยะมา ตูมชอบอย่างนั้น ตูมชอบคุยขยะอย่างนั้น ตูมไม่ชอบกินอย่างนี้ ดู
ทำตัวเหมือนหมาข้างถนนทั้งที่ตัวจริงๆเป็นหมาบ้าน
ทำร้ายจริงๆเลย เอาซองขนมพี่เมฆมากัดเล่น
อาวุธลับ
ไหนแม่ลองอีกสักคำสิ ทำไมพี่ขามกินอร่อย
แต่พี่ตุ้มไม่ชอบ
แบะ
เขี่ยทิ้งแบบรวดเร็ว
<laughs> แบะ
ทันใจ
ไม่อร่อย
ทันใช้แน่นอน
ตูมไม่ใช่ผู้ชายสายหวานนะทุกคน
ตูมเป็นผู้ชายสายอ้วน
มาถามมากินของแม่ดีกว่า มามาถามอันเนี้ย อร่อยอ่ะ มันอร่อย มันอร่อยอ่ะแม่ เออ มันอร่อยนะ แม่พี่ชอบอ่ะ พี่เป็นลิงก็ได้วันนี้ <laughs> พี่ยอมเป็นลิง พอยัง
พี่ขามต้องลองเก็บเสีย
อืม พี่เมฆกินด้วยกันไหม
พอละเบียร์
เบียร์แล้วเหรอ
<laughs>
ได้อีก ได้อีกได้อีก
เอาใจมันก็ต้องตามใจแม่อะ แต่ความจริงแล้วเบื่อมากแล้ว
อ๋อกินเอาใจเหรอเนี่ย <laughs> เอากินเอาใจ
ใช่ไง เพราะว่าเพิ่งกินอาหารหมดไปสองถ้วยแล้ว
กินเอาใจ
ต้องกินเอาใจน่ะแม่อะ พี่เบื่อแล้วดูสิ
เนี่ยเริ่มเคี้ยวไม่เป็นแล้วเนี่ย
เริ่มเริ่ม เริ่มเบื่อหน้า เริ่มแบบสนใจอย่างอื่น มองซ้ายมองขวาหาน้องตูมมาช่วยหน่อย ว้าย
อ่ะหมดเลย เอ้ยหมดแล้วเอ้ยเก่งมากเลย
ทุกคนช่วยพี่ด้วย พี่พี่ไม่ไหวแล้ว พี่เบื่อกล้วยแล้ว
สองลูกหมด น่ารัก พี่น่ารัก พี่น่ารัก
แม่อย่า แม่อย่ามายุ่งกับพี่ แม่จะมาหลอกป้อนกล้วยพี่อีกใช่ไหมพี่อิ่ม
พี่น่ารัก พี่อาย ไปแล้วเหรอ
ไปก่อนนะแม่นะ
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวละ
หาอย่างอื่นเล่นดีกว่า เดี๋ยวแม่ป้อนกล้วย
มัน
ทำเป็นสนใจอย่างอื่นเมินเมิน
มันหนีแล้ว
สารคดี
เมินเมิน
ลงมา มันหนีแล้ว
ไปดีกว่า
ไปฉี่เสร็จแล้วแม่ก่อนตืม ตืมมานี่
จุ่มจุ่ม
เห็นไหมของกินพี่เมฆน่าสนใจกว่าของแม่เยอะเลย
พี่แม่วิ่งมาทางนี้
แซนด์วิชอ่ะแซนด์วิช
พี่แม่วิ่งมาทางนี้
บีบแซนด์วิชให้น้องกิน
เนี่ย อ้วนตุ่มอ้วนตุ่มอ้วนตุ่มนั่งลงนั่งลง
ไม่ไม่ ไม่ ไม่
ไม่ฟัง พี่จะไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
แม่คะ
ไปดีกว่า ไปกันหมด ส่งหน้าสงสารผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน จบข่าว